สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้เกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษนะครับก็จะพามา อีกมุมหนึ่งของสวนเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษนะครับ วันนี้เกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษก็ จะนำพืชผักเขียวๆนะครับ ในช่วงที่มีฝน ช่วงนี้มีฝนนะครับจะทำให้น้ำฝนช่วย รดผักเกษตรในสวนเกษตรอินทรีย์รั้วบ้านปลอดสารพิษให้ มีความเขียวสวยงามนะครับสดชื่น ก็เลยอยากนำภาพนะครับบรรยากาศของเขียวๆนะครับในมุมผักสวนครัว นะครับมุมนี้ก็เป็นมุมของตำลึงนะครับ ตำลึงที่ปลูกไว้ใน คำนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็จะแขวนกระถางประดิษฐ์แฮนด์เมดไฟฟ้า ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นนะครับรั้วตำลึงนะครับเอาไว้ทำแกงเลียงบะช่อไก่สับ ไว้รับประทานในยามที่มีโอกาสได้เข้าครัว ส่วนมุมนี้นะครับ อ่าก็เปลี่ยนจากดงคะน้ากลายมาเป็นดงผักชีเรื่อยหรือผักชีฝรั่งนะครับก็จะแซมด้วยผักชีลาวนะครับมุมนี้ก็กะว่าจะปลูกไว้เป็นดงผักชีนะครับผักชีเรื่อยหรือผักชีฝรั่งก็สามารถนำมากรอบอาหารทำราบทำต้มยำ นะครับแล้วก็ใส่ในพวก ยำต่างๆก็คงจะอร่อยนะครับส่วนสตรอเบอรี่ นะครับตอนนี้ก็ขึ้น นะครับเริ่มแตกยอดใบใหม่ นะครับให้เห็นใบ เขามีปริมาณมากขึ้นนะครับรอวันที่เขาจะออกดอกนะครับออกไหลเพื่อขยายพันธุ์เขาต่อ นะครับแต่วันนี้นะครับ หลังจากที่นะครับ พามาชม มุมของ พืชผักสวนครัวนะครับไม้ดอกไม้ใบประดับ ก็จะ จะจะเปลี่ยนแปลงนะครับไปฝั่งด้านนู้นบ้างนะครับเพื่อที่จะ ทำตัดแต่งกิ่ง ต้นมันเบอรี่นะครับเพื่อให้มันเบอรี่นะครับ สวยงามขึ้นแตกยอด ออกดอกออกผลนะครับเพื่อให้ทันผลิตเป็นอาหารเพื่อสุขภาพในเรื่องของการแปรรูปเป็นน้ำมันเบอรี่ปลอดสารพิษและชาชงร้อนครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะ ไม่ลงสวนฝั่งนี้นะฮะจะไปลงสวนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับทำบ้านให้สวนหม่อนใหม่เพื่อรอรับการออกผลผลิต ในแต่ละรอบครับ ขอบคุณทุกท่านในการติดตามครับเดี๋ยวนะครับในช่วงตอนสองก็จะพาไปดูนะครับการแต่งสวนมันเบอรี่หรือการตกแต่งกิ่งหม่อนหรือทำบ้านให้หม่อนครับสวัสดีครับ